ต้าเชียงเจียวเจโจต้าเชียงเจียวสวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง QTHINTA นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเองนะครับทุกคนตัวเองก็ได้มาอยู่กันใน map กล้วยนะครับทุกคนเราเองก็ต้องมาหนีจากกล้วยพวกนี้นะครับทุกคนนุ่นมาหมดเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนี่ก็จะเป็นคุณตำรวจนะครับทุกคนเป็นตำรวจที่ค่อนข้างที่จะแก่นิดนึงนะครับทุกคนและนี่ก็เป็นคุณแม่นะครับทุกคนที่เป็นกล้วยก็น่าจะแก่ประมาณนึงนะครับทุกคนซึ่งคนนี้ก็เป็นคุณลูกนะครับทุกคนที่หน้าตาเอ่ออุบาทนิดนึงซึ่งใน map นี้เนี่ยเราเองก็ต้องมาหนีออกจากกล้วยพวกนี้นี่เองนะครับทุกคนต้าเชียงเจียวเจโตต้าเชียงเจียวตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนว่าความหมายของเพลงนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเพลงฮิตใน TikTok นะครับทุกคนตัวเองก็แปลไม่ถูกเหมือนกันมันเป็นภาษาจีนตัวเองก็ไม่ได้เก่งจีนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราเริ่มหนีกันเลยดีกว่าไปทางนี้เหรอสลับสวิตช์สลับแล้วเปิดแล้วอุ้ยมีรถด้วยแต่ไม่เอาเสียตังค์ดูดูละอ่าขนาดกล้วยยังเป็นสีเหลืองเลยไม่ใช่ขนาดโดนัทยังเป็นสีเหลืองเลยก็มีต้นไม้ด้วยฮึบฮึบอืมเสร็จแล้วอุ้ยตัวอะไรซอมบี้เหรอมาทางนี้เหรอฮึบนี่ต้องมาทางนี้ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยอย่ามานะเฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาเฮ้ยรอดได้แล้วอืมเข้ามาในนี้เหรออืมน่าจะเอาอันนี้มาขุดนะเตอร์ว่าเนี่ยแต่ว่าใช่ฮึบได้มาแล้วแล้วก็ต้องทำการขุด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 อืมแล้วก็ต้องมาทางไหนโอ้โหมีเลเซอร์ด้วยแต่เลเซอร์ก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนี่รอดมาได้อย่างสบายสบายแล้วก็ต้องมากดตรงที่ปุ่มนี้ต่อนะครับทุกคนแล้วก็ตรงข้างล่างนี้มันก็จะปีซอมบี้แต่เราเนี่ยจะไม่โดดลงไปครับทุกคนถ้าเราโดดไปก็จะตุยเลยอันนี้เต้ยไม่ค่อยชอบเลยครับทุกคนมันเหมือนชีสแต่ว่ามันมีรูเยอะมากๆเต้ยเป็นคนกลัวรูนะครับทุกคนไม่รู้เป็นเพราะว่าอะไรแล้วอันนี้มีอะไรต่อ ต้าเชียงเจียวเจโตต้าเชียงเจียววิ่งหนีมันใช่ไหมแต่ว่าใช่อ๋อไม่มันเป็นตัวมัสคอตเฉยๆฮึบฮึบอืมอืมยังไงต้าเชียงเจียวเจโตต้าเชียงเจียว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 อย่าตามมาอย่าตามคอยมาอืมเต็มเต็มจับสแกสามตัวเลยต้าเชียงเจียวเจโตต้าเชียงเจียวเออทำไมกล้วยนี้ด้วยตาดูรูปอุบเอ้ยจะพูดอยู่แต่มันก็มาซะแล้วอ่ะเอออืมเข้ามาในนี้ไปทางไหนต่อทางนี้ใช่ปะแล้วเรามาเจอกับอะไรฮึบอะไรเนี่ยอืมกระโดดไปแน่นอนฮึบฮึบนี่รอดผ่านมาได้อย่างแบบสบายสบายหรือว่าต้องสับสวิตช์สับสวิตช์แน่นอนฮึบโอเคผ่านมาได้แล้วทางนี้ใช่ปะกดตรงปุ่มสีแดงโอเคอันนี้ก็เปิดแล้วแล้วก็มันหุบลงไปอันนี้นะครับทุกคนเหมือนกับว่ามันเป็นลาวานะไปเลยเอ บเรามาทางนี้เหรอฮึบฮึบฮึบนี่อืมอยู่ในดงกล้วย อุ้ยมีหมาด้วยน้องหมาน่ารักจังเลยมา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 ไม่กลัวหรอกหมาตัวแค่นี้เองอุ้ยน่ารัก เอออย่ามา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 โอ้ยอุตส่าห์ชมว่าน่ารักจะมาเห่าเราเลยอีกต้องไปตรงข้างบนนั่นเหรอฮึบโอเคแล้วก็เฮ้ยจืบ แล้วอันนี้ก็ต้องเฮ้ยจืบแล้วก็ต้องกระโดดกระโดดกระโดดอืมแล้วก็ต้องมาทางนี้ใช่หรือไม่โอเคอุ้ยต้าเชียงเจียวเวอร์ชันกระดูกนะครับทุกคนทึบทางนี้ต่ออันนี้เหมือนกับอุ้ยเจออีกแล้ว เราก็เดินไปได้เนี่ยมันไม่ได้แบบว่ามีพิษมีภัยอะไรอืมเจอต้าเชียงเจียวอีกแล้ว มันคงไม่วิ่งหรอกแต่ว่าใช่มันไม่วิ่ง ฮึบ ฮึบฮึบฮึบเอา เอออุ้ยอุ้ยมันสั่นซะด้วยอุ้ย ต้าเชียงเจียวเจตต้าเชียงเจียวเต้ยหลอนหูมากเลยครับทุกคนกับเพลงนี้ไม่รู้ว่าเพราะว่าอะไรถึงหลอนหูกับมันสงสัยว่ามันเป็นเพราะ feed TikTok ด้วยแหละเวลาเต้ยเข้าไปปุ๊บมันก็จะต้าเชียงเจียวเจตต้าเชียงเจียวทางนี้เหรอฮึบนี่อุ้ยอุ้ยตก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 กระโดดนี่ปีนมาได้แบบสบายสบายมาทางไหนต่อทางนี้ใช่ไหมทุบประตูห้ามโดนกล้วยใช่ไหมใช่ เดี๋ยว ทำไมกล้วยมันดูแบบว่าแปลกๆจังแต่ก็ช่างเหอะฮึบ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 นี่ผ่านมาได้แล้วทุบเหรอฮึบฮึบ อุ้ยเก็บเหรอโอเคเก็บแล้วก็ต้องมาทางไหนต่อทางนี้เหรอ อุ้ยโดนน้ำไม่ได้เหรอ เหล็กเอาไปปะนี้แล้วก็ระเบิดโอ้แม่เจ้า ทางนี้ต่อใช่ไหมใช่แล้วก็กดตรงปุ่มนี้ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ อ๋อต้องเอาไอ้แผ่นเหล็กเนี้ยมาต่อกันกับไอ้นี้อ๋อเข้าใจละดื่ม นี่โอ้ยโอ้ยโอ้โหแต่ไม่น่าเสี่ยงเลยไม่เป็นไรทุกคนผิดพลาดก็เอาใหม่ได้ถึงคนเราจะมีการผิดพลาดแต่ก็ต้องสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะครับทุกคนเพียงแค่ปรับปรุงตัวนั่นเองนะครับทุกคนนี่เอา ฮึบแล้วก็ ผ่านมาได้แบบสบายสบายมาทางนี้แล้วก็อะไรอุ้ยอุ้ยอืมโดนเรียบร้อยมันมาไวมากอืมโดนอีกแล้วต้าเชียงเจียวเจตต้าเชียงเจียวอย่ามาเออ ฮึบ อย่ามานะเฮ้ย นั่นแหละไปไปไปแล้วก็ผ่านมาได้แล้วเฮ้ยอืมเกือบอุ้ยต้าเชียงเจียวเจตต้าเชียงเจียวเอาไอ้อันนี้มาต่อกันใช่หรือไม่แต่ว่าใช่โอเค กระโดดไปได้เลยโอเค อืมอุ้ยมาอยู่ในดงน้ำกรดสีเขียวอีกแล้ว กดปุ่มตรงนี้แล้วก็ต้องกระโดดอุ้ยอุ้ยกระโดดเอากระโดด อันนี้ต้องไปแบบรวดเร็วนะครับคนฮึบฮึบฮึบนี่ผ่านมาได้แล้วอุ้ยเกือบแล้วนะเนี่ยมันไม่หักไหมโอเคมันไม่หัก รวดเร็ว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 ฮึบอืมผ่านมาได้แล้วปีน กระโดดใช่ไหมโอเคกระโดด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  กดปุ่มใช่ปะโอเคกดแล้วก็ตรงอันนั้นก็จะขึ้นโอเคแล้วเราก็ต้องกระโดดต่อฮึบเอาฮึบเอาฮึบฮึบฮึบเจอซอมบี้กล้วยต้าเชิงเจียวด้วยแต่ก็ช่างเหอะฮึบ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 โอเคกระโดดชัวร์อะจึง เอาจึง ตึง นี่ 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 อันนี้นี่นี่โอเค อืม เหมือนกับว่าอันนี้มันก็ต้องมาขับรถนะ เราชอบดีการขับรถ มา เอา ไป เฮ้ยโอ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 ้ยรถต้าเชียงเจียวเนี่ยมันเร็วเหลือเกินเอ้ย รถคือรถมันสั่นๆนะเต้ยขับไม่ไหวเออทำไมรถถึงมันสั่นนะทุกคนตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยพอขับไปปุ๊บมันก็สั่นอย่างนี้เลยนะครับทุกคนรถมันเป็นอะไรทำไมขับแล้วมันสั่นอย่างนี้มันมีอะไรหรือเปล่าข้างใน มีอะไรไหมเนี่ยทำไมมันสั่นอย่างนี้เดี๋ยวว่าเครื่องยนต์ไม่ค่อยดีฮึบฮึบ เออฮึบอืมเกือบไปแล้ว แล้วก็ไป เกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้วใช่หรือไม่ใช่แล้วแล้วก็ถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยอันนี้คืออะไรอ๋อท่อมันเปิดเองโดยอัตโนมัติกระโดดไปเลย ได้ยินเสียงกรนด้วย อืมแสดงว่าแต่ว่าใช่ ฮึบช่วยหน่อย มาดูการต่อสู้กันดีกว่าเป็นไงบ้าง เอาโดนจัดการซะแล้วอ่ะเป็นไงบ้างนี่โอเคเรียบร้อยขอขอบคุณนะสำหรับปัจจัยขอบคุณมากเลยแล้วก็ต้องมา ปึ้งตรงนี้แล้วก็ผ่านมาได้แบบเรียบร้อย แล้วก็มาทางนี้ต่อเหมือนกับว่าจะเป็นทางออกแล้วใช่หรือไม่เอา มาสิ มาสิต้าเชียงเจียวมาซีมาซีคิดว่ากลัวมั้งยืนอยู่แค่นั้นโอ้ยยิงได้แบบสบายสบายยิงไปแบบมาราธอนอ๋อมันยืนอยู่นิ่งๆไม่โดนหรอกตรงนี้ เห็นไหมถึงอาจจะเกือบโดนบ้างแต่ก็ช่างเหอะเอายิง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 เป็นการยิงที่น่าเบื่อมากเลยนะครับทุกคนยิงมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วแล้วก็ตายแล้ว ว้าวมันตายแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาขับรถหนีกันเถอะ bye bye นะคุกต้าเชียงเจลเจเตต้าเชียงเจลขึ้นรถกันเลย บู โห บรูน ควันแดงด้วยนะครับเนี่ย แล้วเราก็มาถึงจุดเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ map นี้ก็ถือว่าเป็นอีก map นึงนะครับทุกคนที่แบบว่าจบไวมากเลยเตอร์เองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนถ้าหากเตอร์เนี่ยเอาคลิปนี้ไปตัดเนี่ยความยาวของคลิปที่เตอร์จะลงใน map นี้นะมันกี่นาทีนั่นเองนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เตอร์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เตอร์ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับเงี้ยว